ไง <laughs> ผัวเขาไม่รักษาพยาบาลให้เราเราก็ได้แต่ช้ำใจ นั่งห่อเหี่ยวใจนั่นแหละ บางทีก็เป็น เหมือนกับที่หลานเข้าเนาะหลานเข้าเขาอุบัติเหตุรถเนาะเขาเข้าโรงพยาบาล ก็อาจจะเป็นแบบว่า จิตวิทยาในการพูดหรือเปล่าเราอันนี้เราไม่รู้นะ แต่ว่าคนที่เฝ้านะโอ้น้ำตาไหลพรากๆนะ เขาแบบว่าเขานอนแบบไม่รู้สึกตัวใช่ไหม เขาก็มือไม้เขาก็ดึงสายดึงอะไรอย่างนี้ไง พยาบาลก็ดุเขา เออ หน้าฝนดอกไม้สวยนะคะมองมุมไหนก็สวยนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ เดินไปก็จะไม่ค่อยเห็นเมนแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ดอกไม้คู่กับถังขยะนะคะสวยๆ อยู่ที่ถังขยะ ก็หมวดเดิมก็หมวดเดินไปตลาด วีน่ะงงๆพี่อ้าย วีก็ตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ตัวเอสเขียวมันก็ขึ้นแล้วนะ ตัวเอสเขียวก็ขึ้นนะแต่ทำไมเขาบอกว่า เพลงมีลิขสิทธิ์นะ อันนี้ไม่เข้าใจเนาะ ก็ไม่มั่นใจก็เลยลบ <laughs> ก็เลยลบนะคะ ไม่มั่นใจ ตรวจสอบแล้วผ่านไปแล้ว2 วัน 3 วันมาตรวจเจอทีหลัง เราก็มั่นใจว่าผ่านได้นะ
เขาจะได้เนี่ยเขาด่าแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาด่า
น้ำจีนน้ำยาน้ำเงี้ยว
พวกนี้มันเป็นการขึ้นเชียร์ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะยังไม่เคยพี่เดี๋ยวไปรับแฟนก่อน
ทอดมักกะโรนีทอดปลา โอ้ฝนตกปลาต้องโกไม่มีนะคะ ปลาต้องโกไม่มี
อะไรวะแบบเจอกันแล้ว
ปลาหมก ขายถูกนะขาหมูคากิ คากิก็30เองนะขายถูกนะ วันนี้ลบรถน้อย กินอะไรดีเนาะพี่น้องจ๋า มาตลาดทุกวันนะแต่ไม่รู้จะกินอะไร ไปแต่เรงเล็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 ง ขอบคุณ9 ล้านดวงตานะคะคำล่าสวัสดีค่ะคำล่า
ครับพี่
กล่องเท่าไหร่คะ
9กล่องละ35จ้ะ อันนั้นจะเป็นพริกเกาหลีไก่ทอดครับ ถ้าตรงนี้จะเป็น spicy ไก่ทอด อันนี้บาร์บีคิวไก่ย่าง ตรงนี้จะเป็นเทอริยากิ มีหมูกระเทียมผัดกะเพราไข่เจียวหมูสับ ขนมนี่ได้18 บาททุกอย่างพี่ ซอส